คืออะไร หนีก็
เอ้ยเอ้ยแจ๊คอะ
สวัสดีครับ
เอ้ยเจ๊มึงเคลียร์ดินี่เป็นลูกของลูกกู
คือยังไงลูกของลูกมึงก็เป็นหลาน
กูมีลูกแล้วแล้วลูกเออนั่นแหละ
เคลียร์ให้เคลียร์ยังไง
เนี่ยเขาจะให้กูเลี้ยงเนี่ย
เลี้ยงอะไรหนู สมัยเนี้ยมันต้องทำมือทำด้วยตัวเองนะหนูรู้หรือเปล่า
หนูขี้เกียจ
ยายครับผมเอาไม้สกินไม้ไม้ผูมาส่ง
อ๋อมานี่มานี่มานี่นี่น้องมานี่มานี่น้อง พี่ดีสามเจ็ดสี่
มันต้องเลี้ยงด้วยตัวเองนะหนูรู้หรือเปล่าสมัยเนี้ยน้อง
ไม่ได้ค่ะ
เราต้องรู้จักไอ้นี่นะทำงานนะ
ตัวแรงใครขับไป
ครับพี่
รู้หรือเปล่า
ตัวแรงใครขับไปขอยืมตัวแรงหน่อยเบื่อเบื่อคันนี้มากเลยเนี่ย
รู้จักทำงานทำงาน
ตัวแรงไอไงไอ
ทำอยู่
เฮียดาวโดนใบ
เฮียพี่กูโดนแล้วสัตว์หลอดแล้วกูเฮีย
ทำอะไรฮะหนูทำอะไรหนูทำอะไร
พี่อาร์ตตัวแรงอยู่ไหนพี่อาร์ตไออยู่ไหน
หนูทำอะไรครับ
หนูฟาร์มรอบเมืองค่ะ
สุรินเปิดแค่ไหนพี่อาร์ต
ดีมากทำไปต่อทำไปตลอด
รถ
คือ
ใช้
ทำต่อไปทำต่อไปทำต่อไปหนูเชื่อพี่
พี่ดาวพี่ดาวพี่ดาว
ว่าอะไรน้อง
เจไม่มีรถเจไม่มีรถไป
หนูมีตัง
เจเจ
สองบาท
เอ้ยปาร์คโดนอะไรอ่ะ
ทำงานอะไรมีตังสองบาทไอ้รามมึงลูกหลานมึงเคลียร์หน่อยดิ
โดนบัฟร้อยไง
อ๋อ
เอาดีเพื่อน
ใบส้มเลยเหรอ
ใบส้มดิเพื่อน
มึงอ๋อมึงมีใบมึงมีมึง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 มีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วฮะ
ไม่มีน่าจะด่าเยอะจัดก็เลยโดนใบส้ม
อืม
อ๋อเฮ้ยจริงๆถ้าด่าเยอะจัดไม่เกี่ยวนะ story หนึ่งสมมติเราด่าเยอะมันรวมไม่ใช่เหรอวะ รวมทีเดียวไม่เหรอใบเหลืองไม่เหรอ
ไม่ไม่แต่ดาดามันหลุดรอบเดียวหรือเปล่า
เออ
คือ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 ด่าเยอะแต่ว่ามันมันแค่หลุดคำว่าเราไม่ไม่ไม่แค่หมายหมายหมายถึงว่ามันมันอาจจะหลุดแค่นี้
หลุดแค่ที่ไม่ควรพูดอะคำเดียว
อืมแค่แค่ที่ไม่ควรพูด
อ๋อก็โดนส้มเลยเหรอ
มันจริงมันต้องเหลือง
ผมไม่รู้ว่าโดนเหลืองอยู่หรือเปล่าผมไม่เคยโดนใบเลย
ถ้าถ้าเกิดไม่เคยโดนก็ก็ก็ดีแล้วครับ
แล้วเขาจะปลดลดใบไหมครับ
ต้องรอดูเทศกาลครับดับ
เขาจะลดที่ละใบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
สวย
หรือหรืออาจจะล้างไปเลย ต้องรอดูอ่ะ
โคตรเจ๋งครับ
ทำที่อะไรมันก็หลังเล่นตอนนี้ก็อย่าไปพูดอะไรกันดำดำลาวอะไรก็ด่าไม่ได้เลย
เออไอไอคำที่มันแบบว่าเหยียดอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามอย่าไปพูด
โดนใบอ่ะ
ไอ้ดาบโดนเนี่ย
โดนใบส้ม
แต่ว่าแม่งเอ้ยเซ็ง
นี่เมื่อกี้ส้มหรือแดง
เอาจริงนะคนที่โดนใบคนโดนใบนี่เหมือนกูนะมึงด่าแบบกูดิด่าแบบกูไม่โดนหรอกเพื่อนด่าแบบด่าแบบสองแง่สอง ด่าปั่นๆอ่ะ
ด่าไม่เป็นเลยเพื่อนโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็ดมีคนมาหาเป็ด
มันหลุดได้เฮ้ยเย้จูโฮ เดี๋ยว
โอ้ยโดนใบส้มเลยเหรอดาบโดนใบส้มเลยเหรอไม่เมื่อกี้เนี้ย
เฮียมินไอมินโดน
คำว่าลาวโดนส้มเลยเหรอวะเฮีย
ใช่
ดาวมีใบเหลืองติดอยู่แล้วมั้ง
ใช่เหรอ
อ๋อถ้ามีเหลืองติดก็ก็แดงเลยดิ
อ๋ออ๋อด่าด่าหลุดนี่ส้มเหรอครับผมเพิ่งรู้นะ
ส้มเลย
ไม่รู้อ่ะ
เขาน่าจะคำเขาน่าจะเตือนก่อนนะ
ก็ก็คำคำนี้มันไม่
เมื่อกี้เห็นอยู่ว่าดาบโดนใบส้มปรับสองล้านด้วยด่าคำว่าลาว
ไม่หรอกเขาเขาต้องเก็บหลักฐานไว้อยู่แล้ว
หนักจัด
อ๋อนี่มันในจูโฮที่โดนสาวหลอกใช่ไหม
แต่ว่าผมรวยไงก็เลยไม่เสียดาย
เสียจัดเลย เออมันบางมันบ่นกับผมอยู่เนี่ยขายรองเท้าให้มันแต่ไม่เอากล่องให้มัน กล่องไปนั่งหามันกู้ไอ้เหี้ยเหงื่อออกเลย
ครับครับพี่ครับครับ
พี่บอกว่าพี่ขายรองเท้าใช่ไหมคู่สองหมื่นห้า
ครับพี่
มีมีกล่องอุปกรณ์ครบแต่ขี้เกียจหา ก็โพสกูก็โพสลงไปชัดเจนด้วยว่ากล่องอุปกรณ์ครบแต่กูขี้เกียจหารับได้ก็รับรับไม่ได้ก็
ไม่ไม่ได้หาง่ายๆนะ เจ๊เจ๊คือพี่อ่ะพี่ซื้อ ซี พี ยู ใช่ป่ะกับแรม
ไม่นี่คือทำอะไรเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ยพี่ต้องไปซื้อไปรื้อกล่องอ่ะหลังหลังโกดังอ่ะไอ้เหี้ยกล่องเป็น
เดี๋ยวมาแก่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาคนแก่มาเดี๋ยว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 มา
ใช่เหรอ
พี่ไปพี่ไปนั่งไปนั่งรื้ออยู่โกดังบังข้างบ้านเนี่ยไอ้เหี้ยเหงื่อออกเลยสัตว์
ใช่เหรอพี่ไปบ้านพี่บางมาเหรอ
เออบ่อยๆแล้ว
ซื้อ ซี พี ยู เหรอ
ซี พี ยู เออ ซี พี ยู ไอ เก้า Gen
แล้วพี่เอาไปทำไมวะ ซี พี ยู อ่ะเอากล่องไปทำไม
ตอนนี้พี่ตอนก็ตอนนี้พี่ใช้ ไอ ห้า ไงเปลี่ยนเป็น ไอ เก้า แล้ว
แล้วพี่เอากล่องไปทำไม
แปดศูนย์ Ti
เอากล่องไปทำไม
เดี๋ยวพี่ชายเดี๋ยวพี่
เอากล่องมันก็ต้องเอาไว้ประกันไงเผื่อเคมไง
อ๋อไอเครื่องเครื่องที่พี่บางที่เครื่องที่พี่ซื้อใหม่ปะที่ขายให้พี่พี่พี่จูใช่ปะไอเครื่องนั้นปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็คือเซ็ตเก่าไงมันขายขายพี่
ใช่พี่ขายเซ็ตเก่าไปเพราะว่าพี่เปลี่ยนเป็น Gen สิบสี่ไง
แล้วก็เอาแรมแรมหกหกสิบสี่กิกไอ้สามบัตสามพันแปดป่ะเอ้ยบัตห้าพันหกใช่เอาบัตห้าพันหกไปคู่หนึ่ง
เพราะพี่ไม่ใช้บัต
โคตรแรง
ครับครับ
แปดพันสี่
และ ไอ เก้า นั้นอ่ะไอ้เหี้ยและคอมแรงเกินเล่นเกมไม่ได้เหี้ยต้องไปปรับ BIOS อีกโอ้โห ซี พี ยู มันแรงเวอร์ไป
เอ้ยไอ้พวก Gen สิบสี่ขึ้นไปอ่ะมันต้องปรับ BIOS พี่
อืมเพราะเกมสมัยนี้มันยังไม่รองรับเลยอ่ะมัน
รอดูชื่อไม่รู้
สามสิบเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด ไอ้เหี้ยกัญชามาอีก
และ ไอ เก้า โคตรแรง
ไอเก้านี่แรงสุดแล้วพี่ในยุคอ่ะ
เออ
มึงจะมาเมื่อไหร่เนี่ยถ้าเกิดมึงไม่ไปโดนสาวหลอกนะแล้วมึงเติมกัญชามีประโยชน์กว่าอีกไอ้เหี้ยโดนหลอกสามสี่แสน
โดนสาวหลอกไอ้เหี้ย
โดนหลอกสามสี่แสนฮะเจ๊
ใช่เหรอ
ไอโจไอโจโฮโดนสาวโดนสาวหลอกไปสี่แสน
โดนสาวหลอกไง
หลอกหลอกให้ลงทุนหลอกให้ลงทุน
สี่แสน
ลงลงทุนเรื่องอะไรพี่
หนักจัดเลยนะ
ขายของซื้อของ
พี่ให้ลงทุนงานข่าวไงเขาไปลงทุนขายยาไอ้สัตว์
มันมันโดนมันโดนหว่านล้อมไงด้วยเสน่ห์ไง
ไม่คุ้มด้วยแต่ไม่คุ้ม
นี่มากระลาดกลางนี่
ไม่คุ้มไม่เท่าไหร่แล้วเสร็จต่อกูด้วย
กระลาดกลางนี่
สี่แสนเลยเหรอพี่พี่โดนอะนะ
เฮ้ยเนี่ยอยู่
แล้วให้เงินเขาไปทำไมอ่ะ
โอนไวได้ไง
รักเขา
แต่ก็เข้าใจพี่ความรักของรักความรักของ
ประเด็นคือ
ไม่ได้หรอกพี่จริงปะล่ะ
ไอ้ความรักพี่เข้าใจไว้อะเธอแต่
ก็ไม่เกี่ยวจริงปะล่ะพี่เงินตาก็ไม่
ประเด็นคือเจอสามวันไง
งั้นเอาไว้ก่อนเลย
ฮัลโหลครับ
โอ้ถ้าเจอสามวันสิให้ตังค์ไม่น่าใช่
อะไรนะครับ
ผมว่า
เปลือง
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่อยู่กระดาษกลางแป๊บนึง
เกิน
พี่คุย
ประสบการณ์ไปรอบหน้ามึงต้องระวังกว่านี้ ทีหลังอะมึงจะคบสาวคนไหนมึงถามบางก่อนว่า
มาดิ
แล้วเรื่องเรื่องกูย่ำไปแล้วด้วย
อยู่เนี่ยมาดิ
เออ ย่ำต่อบังไง
ไอ้เหี้ยแฟชั่นกูจากไหน
ยูเป็ดก็ไม่ได้ยูเป็ดไม่เคยให้ตังค์สาวใช่ไหม
มายัง
ไม่เคย
เออ แต่บางอะไปพร้อมหมดอะเลี้ยง เอ็ม เค
ไม่ให้เงินละ
ไม่ไม่มันเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรพวกนั้นมัน
เลี้ยงข้าวเลี้ยงได้
มันเรื่องมันมันเรื่องปกติอยู่แล้วไอ้เหี้ย
มันเป็นเรื่องปกติ
เอาดีพี่ย่ำมาแล้วเหรอพี่บัง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจูโฮเลี้ยงเคสัส
เออบังยังไม่เสียเงินเยอะขนาดนี้เลยใช่ไหม อย่างน้อยบังก็ให้กระเป๋าใบหนึ่งใช่ไหม
มึงเลี้ยงเคกันสี่แสนเลยเหรอ
ไม่เลี้ยงเคไม่ใช่ เอ็ม เค
นี่นี่เดี๋ยวบอกให้ฟังแม่แม่แม่เดือดร้อนแม่จำนำทองแม่เดือดร้อนก็โอนให้ห้าหมื่นห้าไปถ่ายทอง
โอ้โห
โอ้โห
สักพักหนึ่งพ่อป่วย
ไม่ทำไมมึงถึงกล้าเล่าความโง่ของมึงวะ
แล้วประเด็นคือด้วยแม่งแม่งผมยืมตังค์มันหมื่นสองซื้อการ์ดจอทวงกูทุกวันเลยไอ้ที่ทีหญิงนี่ให้เป็นแสนไม่ต้องคิดไม่ต้องทวงไอ้สัตว์
เสียสี่แสนแค่ครั้งเดียว
ไอ้เหี้ยมึงไปตัวท็อปที่
อ่ะแล้วแล้วแล้วพี่แล้วพี่แล้วพี่เสียสี่แสนพี่จูโฮพี่เสียแสนนี่พี่พี่ได้ย่ำปะ
ทีเดียว
ทีเดียว
โอ้โหไปก่อนเลย
มันเบื่อแล้วไงมันเบื่อแล้ว
แพงแพงไปว่าถ้ามึงเบื่อขนาดนั้นมึงไปเดอะลอร์ดเถอะไอ้เหี้ย
The Lord of the Ring อ่ะเย็นหล่อ
เดอะลอร์ดรัชดา
โอ้โหไว้ก่อนเลย
เออพัฒนาดีกว่า
มึงไปธาราวดียังดีกว่าอีกไอ้เหี้ยแค่หมื่นนึงมึงได้ตัวท็อปเลย
ไปมาแล้ว
มึงไม่ไปโคลันเซ่แบบเจสวะ
เออไปบ่อยจะตายโคลันเซ่
มึงก็ไปโคลันเซ่พระรามเก้าแบบเจสวะ
โอ้โห
เออไอ้เหี้ยปีกมงปีกไม้อะไรเงี้ย
ไปหมดแล้วที่เด็กก็ไปมาแล้ว ที่เด็กก็ไปมาแล้ว
มึงดูอย่างยูเป็ดเนี่ยโรงแรมวัฒนาซอยรัชดาไปบ่อย
ไปกัน ไปกันใหญ่อย่างเงี้ยเยอะแยะ
ไปไปไปมาแล้ว
ไปกันใหญ่ไม่ได้ย่ำไอ้เหี้ยเปลืองตังค์เสียเป็นแสนไก่ไม่ได้จับ
ย่ำหมดแล้วย่ำหมดแล้วแล้วหมดแล้ว
โอ้ยมึงไม่รู้จักยูยูเป็ดเมืองเมืองญี่ปุ่นเลยไปย่ำมาแล้วยูเป็ดอะยูเป็ดเน้นนอกอย่างเดียวเลย
เย้
ควบสองอะคนนี้
ญี่ปุ่น
ควบสอง
รามนี่รามเล่นนอก
เนี่ยที่ที่เห็นยูเป็ดไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นบ่อยๆเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวนะไปย่ำ
ญี่ปุ่นไม่มี
โอ้โหหนักจัดเลยพี่
คืออีไตเนี่ยยูเป็ดเล่นเล่นมาหมดแล้วขาวๆเนี่ยสาวญี่ปุ่น
ไม่แต่ที่ที่เกาหลีเคยอยู่
แต่น่ารอพี่ยูเป็ด
โคตรชอบเลยที่เกาหลี
ผมว่าจะมาที่ระหว่าง
มาดิมาดิ
มีสั่งแล้วพี่
อะไรนะ
ก็กาชานี่ไงก็เพิ่ง
นี่ไงวันนี้เลยเนี่ย today อ่ะเออเอาเลย ได้ชิ้นชิ้นส่วนเยอะๆก็บอกเลยผมซื้อต่อ
ไอ้เฮียนี่มาอีกแล้ว ไอ้เฮียนี่ปิดคอมทีไรเปิดคอมมันมันทำทำไมวะปิดคอมแล้วเราก็เปิดคอมมาเล่นเกมอะทำทำไมวะ ไม่เข้าใจแม่งนะบางทีอะ ปิดคอมใช่ปะแล้วก็ ลง stream เสร็จแล้วก็เปิดคอมมาเล่นเกม ทำทำเฮียอะไรก็ไม่รู้ รั่ว หลุดที่ไหน
มันไอ้นี่สั่งยังไงอ่ะ
โอ้โห พี่หิวเกินพี่พี่หิวนี่เกิน
ได้ครับ
พี่ชาย
ห้าหนึ่งสองเก้าสาม
พี่พักเล่าพี่ ไปวันตำรวจพักเล่า
ไปพักแล้วเหรอพี่ใช่
เออ
เป็นไงบ้างพี่ตอนนี้ตอนตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้พี่เหรอทำอาหารเสริมเนี่ย
ไม่ได้เล่นเลยพี่ไม่ได้เล่นเกมเลย
เพิ่งจะมาเล่นเกมนะ
จองปัจจุบันนะใช้การ์ดจออะไรนะ
พี่ไอ
มึงไปหวัดดีพี่ใหญ่ยัง
สวัสดีครับบอส
เฮ้ย นี่มัน J to the U อ่ะ to the O อ่ะเฮีย
พี่แฟมพี่แฟมเป็นไงบ้าง เจ เค เป็นไงบ้าง
ไม่รู้เลยครับผมไม่ได้ยุ่งเลย
เจ จูโฮ เจ เค ยันหล่อ
หล่อจริงหล่อจริง ที่นี่มาก็ร้องเพลงอ่ะ
บอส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 มาไม่ทันเมื่อกี้จูโฮมันโง่โดนสาวหลอกไปสี่แสนอ่ะ โอซี
โดนได้ไง
หนักหนักจัดเลย
ลงทุน
เอ้ยมึงโดนฟอเร็กไปเนี่ย
ความรักคือการลง
ความรักบางตาความรักบ้าเลยสามวันมึงรู้จักสามวันมึงโดนเขาหลอก
สามวันสี่แสนอ่ะไอ้เหี้ยหลุดจัดเลย
ใช่เหรอ
เออ
ไม่เป็นไรเวรกรรม
เติมกาชานี่
โอ้โหเป็นกรรมโอ้โห
มึงชดใช้กรรมไปเลยนะ
ชดใช้กรรมไปแล้วไง
ชาติที่แล้วมึงมึงไปหลอกเขาเงินเงินมา
ใช่ชาติที่แล้วไปหยิบเงินเข้ามาแปดแสนชาตินี้เข้ามาทวงคืน มาทวงคืนสี่แสนพอพอเท่าเดียว
มันโดเนทยังไงอ่ะ
ticket ticket
ticket โอ้โห สี่แสนเลยวะเหี้ยเดือดจัด
เต็มที่มึงก็เลี้ยงข้าวก็พอแล้ว
สุดจริงว่ะพี่พี่แม่งโคตรสุดอ่ะ
คุยพี่เดี๋ยวอ๋อไม่ไม่ไม่คุยพี่ชายเลยเหรอ
ได้โรเล็กแบทแมนได้ตั้งเดือนหนึ่ง
เออตอนนี้ได้เลยแบทแมนอ่ะตอนแรกเจ็ดแสนไอ้เหี้ย
แล้วก็ราคาขึ้นรอราคาขึ้นอีกรอบ
ค่าเงินเฟ้ออยู่แล้ว
เป๊ปซี่เอ้ยตอนนี้เป๊ปซี่มันขึ้นกว่าเอ้ยมาไหนมันแรงกว่าฮักป่ะ
ลงลงหมดเลย ทุกอย่าง
ลงหมดเลยเหรอ
ใช่ลงหมดเลย
ก็ไปปาเต้อะปาเต้ลง
นาฬิการถสปอร์ตตอนนี้ลงหมดเลย
เศรษฐกิจเหรอ
ใช่ครับเศรษฐกิจเศรษฐกิจเศรษฐกิจแต่จริงๆควรสะสมไว้นะถ้ามีเงินก็ควรหิ้วไว้
ใส่แบทแมนโคตรเท่อะตอนนี้บอกให้
หมายถึงว่าถ้าแบบมีเงินเหลือๆหิ้วไว้ดีนะ เพราะว่ายังไงค่าเงินก็เยอะ
อืมแต่ถ้าแต่ถ้า ในอนาคตถ้าถ้าเป็นถ้าถ้ารวยแบบแทนไทยแล้วมึงก็เอาสักริชาร์ดมิลสักเรือนสองเรือน
มึงเก็บริชาร์ดมิลเรือนเดียวก็ขายตาขายปุ๊บก็รวยตายหาแล้ว
ขายปุ๊บซื้อบ้านได้หลังนึงเลยเยอะบ้านแบบที่ดินดีๆ
แค่รวยความสุขก็พอแล้วอยาก
นี่อ๋อคือความสุขของมึงคือการให้หญิงให้เงินหญิงใช่ไหม
หล่ออีกแกหล่ออีกแก
ขอแค่เรื่องความสุขก็พอแล้ว
เอาให้ตลอดเลยอะคนนี้
ให้หญิงอะตลอดให้เพื่อนไม่ให้ให้
โอ้โห
พี่น้องไม่ให้
โอ้โห
ว่าไงว่าไงทำไม นี่นี่นี่เจ๊เจ๊เนี่ยเจ๊สด
เอาไปอ่ะปั่นผมอีกแก
สาว
ตองเท้าหน่อยครับตองเท้าหน่อย
กระดาษแดงคนละคนเยอะจัด
คนมันเยอะพี่วันนี้คน
เออสว่างขึ้นปะวะใช่ปะ
สว่างขึ้นเพราะสีลุงนั่นแหละผมว่าไอ้เพราะสีลุงนี่ปะ
สีลุงเหลยเหี้ยร้านคาเฟ่นั้นอะอันนั้นอะไอ้ร้านตู้เขาอะ
คนออนตอนนี้ peak time เจ็ดร้อยคนโอเคอยู่นะ
เข้าที่แล้วปะระบบระบบเข้าที่แล้วปะอะไร
เดี๋ยวทีซีตำรวจโอเคแล้วตำรวจไม่มีอะไรต้องปรับแล้ว
ทีซีอย่างเดียว
หืมไปไปทำผับเอาไปทำผับ
ผับเปิดป่ะพี่วันนี้
ไม่ได้เปิดไม่ได้วันวันวันศุกร์วันเสาร์
อ๋อ
คนคนจะเยอะตอนศุกร์เสาร์อะแล้ว
ใช่
คนจะเข้าไปในผับ
แล้วคนอย่างเยอะอะเด็กไม่พอเลยทั้งชายและหญิงคาเยอะมาก
บึ้มเลยครับพี่
บึ้มจัด
สุกร์เสาร์ donate อะไรวะพี่จูพี่จูจะ donate อะไร
เปิดกระชา
อ๋อ ticket ไงพี่ชิว
มีรถการันตีอยู่นะห้าหมื่นมันได้อะไรนะเฟอร์รารี่อะไรนะ
เฟอร์รารี่เอฟอะไรไม่รู้อะ
ทรงไม่ค่อยสวยใช่ปะผมเห็นแบบแบบ
เออเสียงไอ้นี่เพราะกว่าเสียงเบนซ์นะ
เออแต่เบนซ์เพราะกว่า
รถประกอบเฟี้ยวจริงรอบเนี้ยไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยว
เทล่ามาพอดีเลย
ในตัดนี่กูก็ว้าวอะไรไอ้เหี้ยในตัดอะ
เอาเอาไม้กับนี่กับปืนก่อน
ปืนมันไม่ได้ดันง่ายนะเว้ย
โอ้ปืนนี่หนักนะผมบอกแล้วนะ
โอ้โหนรกเลย
ที่พี่เคยเล่นมาแต่ละที่นี่ไม่เหมือนกันนะที่นี่ที่นี่หนักสุดแล้วนะผมบอกให้นะปืน
มาเชบวกสามไม้บวกหกมาแล้ว
เอาง่ายร้อย M อ่ะพี่ปืนที่นี่ร้อย M จบ
หนักเหรอไปแล้วเจอกันไปแล้ว
ร้อย M
ไม่พอด้วยไม่รู้ว่าจะมีเอ้ยร้อย M ไม่ใช่ถ้ามีเงินไม่ใช่หรอกมันหาคนขายยากเขาอาจจะติดด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ดวง
ร้อย M อ่ะ
แล้วหนึ่งเบิร์ครับ
มึงต้องให้เจ๊สอนแล้วเรื่องเหลี่ยมของหญิงอะเจ๊เจ๊สอนมันดิกันเสียเหลี่ยมหญิงเนี่ยหลอกให้ทำนู่นนี่โอนตังค์ให้หน่อยไม่มีตังค์เลยพ่อป่วยแม่ป่วยอย่างงี้เราจะรู้จริงได้ไงเจ๊บอกมัน
ต้องต้องต้องไปหาพี่ อันดับแรกเลย ต้องไปหาก่อน
ถ้าอยากก็คือแบบเข้ามาก็คือแบบขอเข้ามาด้วยใจก็พอแล้วอะไรประมาณนี้
อ๋อโอ้แต่พี่ไม่น่าเสียเยอะขนาดนั้นหรอกเอาจริงอะหลอกสี่แสนอะ เป็นผมนะโหผมไม่มีอะอย่างนั้นอะ
เหมือนมิจฉาชีพมากกว่า
ฮะเกิน
ทำเป็นขบวนการ Power Ranger เลยอ่ะ
พอได้ไปปุ๊บก็คือเงียบหายไปเลยบล็อกปะหรือไง
อ่าพี่พี่ดิดตัวออกมาเขาว่าอยู่ไหมเขาอยู่แหละแต่พี่ดิดตัวมาแบบ ไม่ดีไง
นี่ไม่ยืนแล้วไม่ไหวยืนล่าสุด
คือเปลี่ยนไปเลยอะพอได้เงินปุ๊บเปลี่ยนไปเลยอะ
ขี้เกียจยืนว่ะ
เป็นอย่างนี้แหละพี่เขาไม่ได้จริงใจกับเราไงเขาก็แค่ ผลประโยชน์กับเราอะ
ดีกว่า
หวังผลประโยชน์กับเราเรา เป็นอย่างนี้แหละพี่ ตอนจะได้ตอนจะเอาก็จะอีกแบบหนึ่งพอได้ปุ๊บก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ตอนก่อนนอนก็ว่าเนี่ย
เพราะว่า
ก็ไม่ครบอยู่ดีถ้ายืน
โอ้พี่แม่งแต่อันนี้ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ครั้งใหญ่ของพี่นะผมผมว่าใช่ไหม
ว่าแบบไม่ได้ยืนจริงจังแค่ยืน
ครั้งแรกเลย
หรือว่าไม่ยืนเลย
ไม่ครั้งแรกหลายครั้งแล้วสองครั้งแล้ว
พอมีเรื่องด่วนใช่ไหมพอจะครบสอง
โหต้องดูดีๆพี่เรื่องนี้
ใช่ แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก
หนักจัดเลยพี่เอ้ย
ประชาชนยังพี่เอาได้ครบ นี่ขนาดตั้งใจยืน